สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องหมอนทอง วันนี้หมอนทองมาบอก ขยายเวลาต่อโปรแพ็กเกจของ truemove นะคะ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 10 เมกเดือนละ 200 บาท ขยายเวลาสมัครจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2564 นะคะ ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ ยังต้องการเน็ตที่ ความเร็วเยอะๆ แล้วก็ราคาถูกๆ เพราะฉะนั้นติดตามดูคลิปนี้นะคะ มันจะมีรหัสให้กดตามนี้ทำตามนี้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาด แต่ขอฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปค่ะ เรามาดูแพ็กเกจกันเลยนะคะ แพ็กเกจแรกในเครือข่ายของ truemove สำหรับคนที่ซื้อซิมใหม่ เปิดเบอร์ใหม่นะคะ แล้วก็สมัครภายใน 7 วันนี้นะคะ ไม่ใช่ 7 วันนี้คือสมัครภายใน 7 วันหลังจากที่เราเปิดเบอร์นะคะ แพ็กเกจแรกนะคะ ความเร็วอินเทอร์เน็ต 4 เมกะบิต เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ รหัสที่ใช้กดจด รหัสที่ใช้กดนะคะ เตรียมปากกาจดไว้ให้ดีนะคะ ดอกจันนะคะ 900 ดอกจัน 9859 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก อันนี้เพียงแค่เดือนละ 150 บาทเท่านั้น รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาแพ็กเกจที่ 2 ค่ะ เน็ตความเร็วไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็ว 10 เมกะบิตนะคะ เพียงเดือนละ 200 บาท รวมภาษีเรียบร้อยแล้วนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 9860 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออก ทันกันไหมคะ ย้อนดูได้นะคะ ถ้าไม่ทันนะคะสำหรับคนที่ต้องการโทรฟรีด้วย เติมเงินเพิ่มเข้าไป 50 บาทนะคะ แล้วก็สมัครแพ็กเกจโทรฟรีทุกเครือข่ายนะคะ รหัสที่ใช้กดก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 4953 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกค่ะ โทรฟรีทุกเครือข่าย แต่โทรนานครั้งละ 15 นาที ถ้าโทรเกินส่วนเกินจะเป็นนาทีละ 1 บาท นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาโทรแล้วใกล้จะถึง 15 นาทีละครบละ ก็วางสายแล้วก็ค่อยกดโทรใหม่อีกครั้งก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ได้เน้นโทร ก็ขอแนะนำโปรเน็ต 10 เมกเดือนละ 200 บาทรวมภาษีอันนี้คุ้มมากนะคะ เน็ตเร็วด้วยนะคะ ใครที่ลูกหลานเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน นะคะ เราใช้โปรเน็ตนี้ให้เขาเลยนะคะ สมัครซื้อซิมใหม่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ หมอนก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ไม่ทันกดย้อนดูได้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ